สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำชุด Safety Beam รุ่น ดี แอล สามสิบสาม นะครับ หรือชุดกันประตูหนีบสำหรับงานประตูอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ กล่องขาวๆนี่ก็จะเป็นตัวควบคุมนะครับ ควบคุมชุดตาแมวนะครับ ตัวนี้จะมีสายให้สองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะมีหัวตาแมวมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องกันนะครับ กล่องควบคุมตัวนี้มันจะสามารถรองรับไฟตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ถึง สามสิบหก โวลต์ เป็นไฟ ดี ซี ก็ได้เป็นไฟ เอ ซี ก็ได้นะครับ ที่มีกำลังไฟฟ้าที่ สิบสองถึงสามสิบหก โวลต์นะครับนะก็เวลาเราเอาสายมาต่อก็จะต่อที่ connector ตรงช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองนี้นะครับนะส่วนสาม สี่ ห้า นี่จะเป็น contact นะครับ ก็จะมี contact ปกติปิด common แล้วก็เป็นปกติเปิดนะครับ ในงานประตูอัตโนมัติเราก็จะใช้ สี่ กับ ห้า ซึ่งเป็น common กับปกติเปิดนะครับ เป็นตัวสั่งให้กล่อง control ทำงานนะครับ กล่อง control ของประตูอัตโนมัติครับนะอันนี้ถัดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมี dip switch เล็ก ๆ อยู่นะครับถ้าเป็นรุ่น ดี แอล สามสิบสาม นี่นะครับ เราจะเอาสวิตช์ตัวที่หนึ่งนะครับ ไว้ทางขวามือก็คือไว้ที่ตัว S นะครับ ตัว S ก็คือ single single ก็คือมีตาแมวแค่ชุดเดียวนะครับ มีตัวรับตัวส่งแค่ชุดเดียวนะครับ อันนี้ก็คือตัวรับตัวส่งหนึ่งชุดนะครับนะถ้าเอามาไว้ที่ตัว D ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นชุดตาแมวสองชุด แต่ใน ดี แอล สามสิบสาม เขามีมาให้ชุดเดียว ชุดที่สองเขาไม่ได้เตรียมมาให้นะครับ ชุดที่สองตรงนี้เขาไม่ได้เตรียมมาให้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาสวิตช์ตัวที่หนึ่งเนี่ยไว้ที่ S ก็คือไว้ทางขวามือเท่านั้นนะครับ เอามาไว้ทางซ้ายมือไม่ได้นะฮะครับสวิตช์ตัวที่สองนะครับ สวิตช์ตัวที่สองนี้จะเกี่ยวกับระยะในการยิงเข้าหากันระหว่างตัวส่งกับตัวรับนะครับ ของหัวตาแมวนะฮะครับ ก็ N เนี่ยมันจะเป็นแปลว่า near near นะครับ near ก็คือยิงใกล้ถ้าถ้าเราเอาไว้ที่ขวามือแบบนี้นะครับ มันจะสามารถระยะยิงมันจะได้ประมาณหนึ่งเมตรนะครับนะแต่ถ้าเราเอาไปไว้ที่ far นะครับ เอาไว้ที่ตัว F นะครับ ตัวนี้จะสามารถติดตั้งหัวตาแมวได้ห่างกันถึง สิบ เมตรนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูลักษณะการใช้งานของเรานะครับ ถ้าประตูเล็กประตูทั่วไปเป็นประตูเดี่ยวอย่างเงี้ยนะฮะครับ เราก็เอาไว้ที่ near ก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดเราติดตั้งประตูใหญ่ ๆ นะครับเราจะต้องเอาไว้ที่ far เพราะไม่งั้นการยิงลำแสงเข้าหากันมันอาจจะไม่ไม่เสถียรนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องปรับให้เหมาะสมกับหน้างานด้วยนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมี เป็นไฟโชว์สถานะสองตัวนะครับ ต้องต้องแยกออกครึ่งกล่องอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คือไฟโชว์สถานะของ ชุด Safety Beam ชุดบนนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นไฟโชว์สถานะของชุดล่างนี้ จะเห็นว่าชุดล่างมันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่ได้ใช้งาน ถ้าเราเห็นว่ามันมีไฟแดงขึ้น ทั้งสองตัวให้มาดูที่ Dip Switch ตัวนี้นะครับ นะถ้ามีไฟสีแดงขึ้นข้างล่างด้วยข้างบนด้วยนะให้มาดูที่ Dip Switch ตัวที่หนึ่งตัวนี้ครับว่าโยกถูกทางไหมก็คือมันต้องอยู่ที่ S นะครับออพอมาอยู่ที่ S ปุ๊บมันจะติดไฟดวงเดียวก็คือไฟตัวบนตัวนี้ดวงเดียวนะครับ ไฟตัวล่างนี้มันจะไม่ติดนะครับ ถ้าติดทั้งสองดวงให้มาดู Dip Switch ตัวที่หนึ่งก่อนนะครับว่าเรา เซตไว้ถูกตำแหน่งไหมนะครับ ครับ ไฟ ที่โชว์สถานะว่ามีไฟเข้ามาแล้วมันจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าตาแมวทั้งสองตัวเนี่ยต่อตรงกันเรียบร้อยถูกต้องหมดนะครับ มันจะต้องขึ้นเป็นสีเขียวตลอดนะครับนะถ้าขึ้นเป็นสีแดงประตูอัตโนมัติมันจะเปิดค้างนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสังเกตเรื่องไฟตรงนี้ดีๆด้วยนะครับนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือส่วนใหญ่ก็จะผิดพลาดกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ เท่าที่ผมมีประสบการณ์มา ก็ส่วนใหญ่จะสลับสายนะสลับหัวตาแมวนะครับ สลับสายกันนะครับ จุดสังเกตอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสายสีดำนะครับ อันนี้มันจะเป็นดำน้ำเงินมันจะต้องตรงกันนะครับ เอาเทาน้ำเงินมาต่อกับสายสีดำมันจะไม่อ่านนะครับนะครับ สายสีเทาก็เหมือนกัน ถ้าเราเอาสายสีดำน้ำเงินมาต่อมันก็จะไม่อ่านนะครับ เพราะฉะนั้นสายมันจะต้องตรงสีสายลงมาเป็นสีดำตัวนี้จะต้องเป็นดำน้ำเงินนะครับ สายลงมาเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้จะต้องเป็นเทาน้ำเงินนะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดตั้งให้ตรงตามนี้ด้วยนะครับ เพราะไม่งั้น ถ้าเราติดตั้งไม่ตรงเนี่ย ไฟตัวนี้ครับมันจะโชว์เป็นสีแดงนะครับ สังเกตง่ายๆ พอถ้าไฟตัวนี้โชว์เป็นสีแดง ให้ไปดูสองตำแหน่ง ตำแหน่งที่หนึ่งสวิตช์ที่หนึ่งตัวนี้ dip switch ที่หนึ่งตรงนี้ เซตไว้ถูกต้องไหมสองก็คือสายนะครับ เซตไว้ถูกต้องไหมนะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องหมดแล้ว ตรงนี้มันจะต้องเขียวนะครับ ยกเว้นว่าหัว ของตัวตาแมวเนี่ยครับของหัวตาแมวเนี่ยมันอาจจะชำรุดนะครับ สังเกตง่ายๆถ้ามันชำรุดก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นรอยนะครับ จะเป็นรอยนะครับจะมันจะไม่ใสนะครับนะต้องต้องต้องลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเราไล่ทุกอย่างถูกหมดแล้ว สวิตช์ตัวที่หนึ่งก็ถูกแล้วนะครับ สายก็ต่อถูกแล้ว แต่ตัวนี้ยังขึ้นเป็นสีแดงอยู่ต้องดูว่าสายสายทั้งสองเส้นเนี่ยขาดหรือไม่นะครับ หรือว่าตรงสายระหว่างขั้วต่อตรงนี้ครับ ตรงหัวตาแมวเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยอาจจะถูกดึงจนขาดนะครับ แล้วก็ connector ตรงนี้อาจจะต่อไม่สนิทนะครับ ต้องดูต้องดูเช็คตามนี้ด้วยนะครับ